ผักหนาม ออมนามูซุ เข้ากันไหม
เข้ากันมาก
กรอบมาก
เข้ากันมากเลยนะครับ ลาบปลาผักหนาม อร่อยทุกผัก ทั้งขมและหวานนะครับ
ผักแพงทุกคนหวง กินสองคน
รู้สึกว่าอันนี้จะแบบ เคี้ยวง่ายมากกว่านะครับ
ผักหนามขม
กรอบมาก
ผักหนาม ออมนามูซุ เข้ากันไหม
เข้ากันมาก
กรอบมาก
เข้ากันมากเลยนะครับ ลาบปลาผักหนาม อร่อยทุกผัก ทั้งขมและหวานนะครับ
ผักแพงทุกคนหวง กินสองคน
รู้สึกว่าอันนี้จะแบบ เคี้ยวง่ายมากกว่านะครับ
ผักหนามขม
กรอบมาก